เอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ในส่วนของบะหมี่ซีเนนะคะหรือว่าข้าวซอยมัสซีเยาะนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของขนมปังบากามันเป็นยังไงขนมปังบากาไปกันค่ะ
งั้นค่ะไปค่ะ
มีเงินอยู่1,000เลยนะเนี่ยซื้อโรตี
ไปกันค่ะ
โอ้ อยากกินโรตี โรตีบากา
อีจอง
Cicak apa nih? Gula apa nih? Gula. Gula, gula. แล้วก็มีปลากระป๋อง แล้วก็มี อะไรนะแบ
กาเจ
ถั่
อืมถั่วนะคะทุกคน
วเขียว นะคะ นี่ก็จะเป็นขนมปัง เขาเรียกว่าย่างหรือเผา เดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของเตาย่างนะคะ ต้องบอกว่า ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็รสชาติก็ไม่เหมือนใครด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะ ผลงานของคำว่าโรตีที่ย่างเสร็จแล้วที่เผาเขาเรียกเผาไม่ใช่ย่างนะคะเผาเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่
โอเค
นี่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูเตานี่ในส่วนของกระบวนการนะคะว่าใช้อะไรมาเป็นเตาย่างนะคะ นี่ค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะส่วน เขาเรียกว่ากากมะพร้าวหรือว่าซาโบะ <laughs> ซาโบะนะคะไม่ใช่กาโบะนะคะนะคะและนี่ค่ะก็เราจะทำอย่างนี้ค่ะก็พ่อค้าของเรานะคะก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากนะเพราะว่าอยู่กับความร้อนนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าความ พิเศษของเขานะคะข้างบนเนี่ยก็จะเป็นกากมะพร้าวนะคะ หรือว่าเปลือกมะพร้าวที่แห้งแล้วนั่นแหละนะส่วนด้านล่างไม่แน่ใจว่าถ่านไหมไม่ใช่เลยเนาะ อ๋อกากมะพร้าวล้วนๆเลยค่ะ
ถ้าใส่ถ่านนี่ไฟแรงเกินไป
ถ้าถ่านไฟจะแรงเกินไปขนมปังที่ออกมาก็จะไม่สวยนั่นเองนะแต่ถ้าเราใช้กากมะพร้าวเนี่ยขนมปังที่ออกมาเนี่ยคือจะสวยนะคะเอาละค่ะยังไงก็เดี๋ยวเราไปชิมนะคะในส่วนของโรตีบากา
โอเค สี่ อากาศ
นะคะ
เออ พวกพี่เขาไม่มีไง
ยืนนี่แหละ
ยืนนี่แหละ
มาเรื่องยากตัวเลย
ว้าว
นี่มีอย่าง ตั้ง
อุ้ยเขาให้ทำด้วย อุ้ยเห็นอาชีพเห็นอาชีพ เห็นอนาคต
โอ
โอเค
เค
ต้องผ่านควันด้วยนะคะทุกคน แต่วันนี้นะคะเราก็ได้ลองทำลองแบบลองย่างแล้วนะคะ
อ่าฮะ
ทุกคนลองเผานั่นเองนะโอเค
ใช่
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะมาชิมให้ทุกคนดูนะคะ
อ่า อ่าใช่อ่ะ
ได้เลย อาเบคะแล้วอาเบมีส่งออกที่ไหนไหมคะ หรือว่าขายแต่หน้าร้านเอง
หน้าร่างอย่างเดียว
หน้าร้านอย่างเดียวอุ้ยทุกคนถ้าสมมติว่าใครสนใจติดต่อเนี่ยจะสามารถติดต่อทางไหนได้บ้างคะทุกคน
อ่า
ทางเบอร์ติดต่อใช่ไหม
ท่านผู้ต่อ 084
ได้ค่ะ เดี๋ยวทางเบอร์ติดต่อเดี๋ยวเราก็ค่อยขึ้นให้อีกทีนึง
084เลยนะ
969
084 969
2955
2955นะคะ
ใครที่สนใจนะคะ คือสามารถโทรหาอาเบอาเบชื่ออะไรนะคะ
เมเม
แม่เม
เบเมโรตีบาการเองนะคะทุกคน
อีบากา
ให้ดูตรงนี้ไม่ต้องดูกันนะ
เปิดปซหนึ่ง
ก็boleh puasa deh.
รวมเท่าไหร่นะกี่ลูก
เยอะประมาณ700
ปอซอน่ะ
อ่า
ยอดเลย โอ้ขายดีมาก
วันนี้ก็เอา
Dia dah set ตัวอะไรไม่ใส่ยีสต์
อ่า อ๋อ
Roti niเขาจะใส่ยีสต์เพราะว่าจะjadi besar deh.
อืมฮึ ฮึ
Roti canai ya tak boleh bobo ya nak kibah tak boleh jadi carik pula dah.
อ๋อ
Tapi payah ha tu.
เก่งมากเลยอ่ะน้องกี่การเนาะ
Tak ada moh ni ya.
Jual rumah
Ya dah ada moh ni.
Tak ada dah. Kena cari พนักงานแล้วนี่แบบนี้เนี่ย
หอมเอ้ยbesok มีพนักงานก็มา ดิ
Kata
พนักงานเผาพนักงานปั้น
Lama ที่ปั้นอย่างเดียว
Lama ปั้นลากโยเฮเวโยมารี ลาmak tu.
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะคะในส่วนของรสชาติของโรตีเผาหรือโรตี
บากานั่นเอง
บากา
เอาบัตรเราก็
เชิญค่ะ
ไปกันค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วนะคะกับการที่เราจะได้ชิมรสชาตินะของคำว่าโรตีบากานะคะ หรือโรตีเผานั่นเองนะคะ วันนี้หลายคนค่ะกำลังรออยู่ว่าจะดูว่ารสชาติเป็นยังไง
ใช่
เดี๋ยวให้น้องๆนะคะตัสนีมแล้วก็หนูนานะคะ
อัสรีนา
ไม่สนใจเราเลยนะคะ
เออ
อันนี้ต้องบอกว่าสองคนนี้ซ้อมมาอย่างดี
ใช
นะคะซ้อมมาอย่างดีคือซ้อมอะไร
่
ซ้อมกิน
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
ซ้อมกิน
เริ่มเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของเมนูแรก
โอเค เดี๋ยวเราจะ
รู้หรือยังว่ามีอะไรบ้าง
ลอง อ่า เมนูมีสามอย่าง
นี่ค่ะมี ค่ะ
ก็คือมีแบบถั่วนะคะทุกคนถั่วเขียวนี่ทุกคนดูนะ
ถั่วเขียวค่ะ
จะบอกว่าน่ากินมาก
น่ากินมาก
ก็คือเป็นต้นตำรับของอาหรับกินเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน
ใช่คนอาหรับเขาชอบ
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเกี่ยวปลากระป๋องนะคะ ทุกคนนี่ก็จะมีแบบ จะมี
กุ้งไม่
กุ้
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
งก็คือจะเป็นแกงของปลากระป๋องนะคะ ทุกคนอันนี้
มันจุดเขามีอะไรมั่งเนี่ย มียอดข้าวโพดเหรอ
ใช่
มีแตงเหรอ อุ้ยหลายอย่างเลยนะคะอันนี้ก็เป็นยำปลากระป๋อง
มีพริกด้วย ใช่ทุกคนและนี่คือ signature ของร้านนะคะ คือ
ขายดีมาก
แกงเนื้อบ้านเราเลยนะคะ ทุกคนนี่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงเนื้อ
นี่นะคะ ทุกคน
เนื้อก็คือ daging นะคะ
ใช่
daging นั่นเองค่ะ อันลุยค่ะ ทีนี้
โอเค
เราไปทานกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นขนมปังของร้านนะคะ จะบอกว่าเนื้อนุ่มมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกับแกงของเขาดีกว่านะคะหยิบซิซีนาโอเค เดี๋ยวเราจะชิมอันแรกเลยดีกว่านะคะ ทุกคนก็เป็น อะไรน้ำจิ้มอะไรแกงถั่วเขียวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะชิมก่อนเลย ชิมกันสิ โอเค
เยอะๆเยอะๆ
ถือจะทำให้เดี๋ยวนะทุกคนอย่ากลืนน้ำลายตามนะ <laughs> เดี๋ยวนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาชิมทุกคนนะคะ แบบเอาแบบเยอะๆเลยนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อร่อยนะ คือโรตีก็นุ่มนะคะ ทุกคนแล้วก็กินกับถั่วเขียวมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือแกงแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงต่อไปกันต่อเลย ปลากระป๋องก่อนเลยทำไมอ่ะ นะคะ ทุกคนมา ค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม ตาโตเลย อร่อยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นเมนูใหม่ของทางร้าน
ทุกคนคือเข้ากันมาก
ตัสนิมกินบ้างอร่อยใช่ไหม
ใช่ เข้ากันมากเลยแบบไม่คิดว่าแบบโรตีจะมาเข้ากันกับ
อืม
ปลากระป๋อง
อือฮึ
พอเรากินแล้วรู้สึกแบบ มันจะเป็นรสชาติเหมือนแบบ เหมือนอาหารอะไรบางอย่างอะใช่ไหม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยนะทุก
Sedap tak tu?
Sedap tu.
โอ้อันนี้ signature ของที่นี่เลยนะหู
Sedap be.
ดะแบ ดะกา อ่ะลองอีกอย่างหนึ่งถั่วเขียว แล้วก็ปลากระป๋อง โอ้
ใส่นะเบ
Hmm.
รสชาติของคนอาหรับเนาะถ้าเป็นถั่วเขียว
ใช่ Tapi bueno, rumah kita aku tu juga macam nak cik kalau kita masak manis.
เออ
Hmm.
รสชาติดอกซุปเปอร์
Hmm. Kau?
แล้วแต่คนชอบนะ โอเค ต่อไป ปลากระป๋อง ดะแบ
Hmm.
เยี่ยมเลย
Hmm.
มาสมาสุดละ
อร่อยมาก
Hmm.
หือ
โอเค
Ya.
อะไรนะ
อาคีอา
Kak mari mana kita?
เธอเขามาแก้เขาsedapนะคะทุกคนจะบอกว่า อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆ คือต้องมานะทุกคนดู GPS มาได้เลย โรตีก็นุ่ม แกงก็อร่อย คือคุ้มนะคะกับราคาที่แบบเขาเอามาขายอย่างเงี้ยนะทุกคนก็คือราคาเราแตะต้องกันได้นะคะ สามารถแบบ ไปซื้อฝากกันได้นะใช่ไหมซื้อฝากคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน
ใช่ อือฮึ
โอเคนะคะ อย่าลืมมากันนะคะทุกคน